ค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกันในชั่วโมงแรกหลังจากที่เราสอบกลางภาคกันแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ทราบผลการสอบนะคะลูกเนาะเอาล่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันต่อเนาะเด็กๆดูสิเราจะเรียนอะไรกันในวันนี้นะคะ อ้าวดูของเราวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ อ้าวเด็กๆดูเลยค่ะที่คุณครูได้แจ้งแล้วเนาะว่าเรานะจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะใช้หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะเด็กๆเตรียมมาแล้วใช่ไหมคะลูกนะวรรณคดีลำนำวันนี้เราจะเรียนอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ อ้าววันนี้นะเปิดเลยค่ะลูกในหน่วยการเรียนรู้ที่3ในบทอาขยานบทหลักนะคะในแต่ละระดับชั้นจะต้องมีบทอาขยานนะคะอยู่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 จะมีบทอาขยานหลักนะทุกระดับชั้นนะคะแล้วก็จะมีบทรองนะคะบทของเราบทอาขยานบทหลักคือ เด็กๆดูนะคะเปิดในวรรณคดีลำนำหน้า54คือบทอาขยานเด็กน้อยค่ะลูกนะบทอาขยานเด็กน้อยเป็นบทอาขยานหลัก นะคะของเราระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะบทอาขยานเด็กน้อยเด็กๆเปิดเลยค่ะในวรรณคดีลำนำหน้า54นะคะ เปิดเลยเปิดแล้วใช่ไหมคะลูก ดูนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย เนาะเด็กๆดูนะคะคุณครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งเที่ยวก่อนเนาะ ดูนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยนะคะอันนี้เป็นบทกลอนดอกสร้อย นะคะบทกลอนดอกสร้อยเนี่ยมันจะมีคำว่าเอ๋ยนะเด็กเอ๋ยเด็กน้อย นะคะนกเอ๋ยนกกระจาบ มดเอ๋ยมดน้อยนะคะบทกลอนดอกสร้อยเนี่ยจะมีคำว่าเอ๋ย นะคะ ทุกครั้ง นะคะอันนี้นะเป็นบทกลอนดอกสร้อยเด็กเอ๋ยเด็กน้อยจากหนังสือบทอาขยานภาษาไทยกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นบทอาขยานหลักนะคะลูก อ่ะเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งเที่ยวก่อน นะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่น ขยันเอ่ยนะคะ อันนี้ นะเป็นกลอนดอกสร้อยนะคะทีนี้บทกลอนเนี่ยมันจะต้องมีนะทำนอง เขาเรียกว่าทำนองเสนาะ นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะลูกเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันนะคะเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะลูก นะ ฟังนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย นะคะเป็นบทกลอนดอกสร้อยนะคุณครูจะพาเด็กๆอ่านนะทีละวรรคนะคะทีละวรรคเนาะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะลูก อ้าวงั้นเราอ่านเนาะอ่านเป็นบทร้อยแก้วอีกหนึ่ง เที่ยวเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านเป็นบทร้อยกรองทีละวรรคนะคะคำว่าร้อยแก้วก็คือการอ่านหนังสือตามปกติ นะอ่านหนังสือเป็นเรื่องตามปกติเรียกว่าร้อยแก้วส่วนคำว่าร้อยกรองก็คือบทกลอนนะคะในระดับชั้นป.3 เราเนี่ยเราจะอ่านบทกลอนดอกสร้อย นะคะอ้าวเด็กๆดูอ่านพร้อมกันเป็นร้อยแก้วหนึ่งเที่ยวก่อนนะลูกนะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่น ขยันเอ่ย ได้ไหมคะลูกเนาะเอาละทีนี้เนาะคุณครูจะพาอ่านเป็นบทร้อยกรองนะเป็นบทร้อยกรองทีละวรรคนะคะเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะลูกนะ การที่เราจะอ่านบทกลอนให้ไพเราะ นะคะเราจะต้อง ออกเสียงอักขระคำควบกล้ำนะให้ชัดเจนนะอ่านเสียงให้ชัดนะออกคำให้ชัด มันจะเกิดความไพเราะนะคะลูกเนาะอ่ะเอาทีละวรรคเนาะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไป เถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย เป็นไงคะลูกได้ไหม อ่ะทีนี้นะคะพร้อมกันกับคุณครูเลยนะลูกเนาะออกเสียงคำ นะให้ชัดเจนนะ ให้ถูกต้องนะคะ พร้อมกันนะลูก เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย เป็นไงคะลูก เนาะเอาละค่ะนะในบทร้อยกรองเนี้ยนะเด็กเอ๋ยเด็กน้อย นะความหมายของมันว่าไงคะลูก เขาบอกให้เราเป็นไงคะเมื่อเราเล็กเรายังน้อยอยู่นะเราต้องเป็นไงลูกขยันเรียนเนาะพอโตไปเราจะได้เป็นไงคะทำงานหาเลี้ยงชีพทำงานหาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะการเรียนมีประโยชน์ไหมลูกมีประโยชน์นะจงขยันหมั่นเรียนนะคะ นะถึงแม้ว่าเราจะลำบากยังไงนะ ถ้าเรามีวิชาความรู้เราเป็นไงคะลูกเราก็ทำมาหากินได้เนาะเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยนะคะ ในบทร้อยกรองนี้เดี๋ยวเนาะเราก็จะมา นะเรียนนะคะในเรื่องของความหมาย ในเรื่องของการปฏิบัติตนนะในการเรียนเราจะทำอย่างไรเนาะในวันนี้นะคะคุณครูขออีกเที่ยวหนึ่งนะลูกเนาะพร้อมกันเลยนะคะแล้วเราจะได้ไปฝึกอ่าน นะเอาอะพร้อมกันเลยลูก เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไป เถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย นะเด็กๆคงพอได้นะคะลูกเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมา อธิบายนะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้นะอ้าวดูต่อสิ คุณครูให้การบ้านวันนี้ฝากการบ้าน ให้เด็กๆไปฝึกอ่านบทอาขยาน เด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะวันนี้ฝากการบ้านแล้วนะในชั่วโมงนี้นะคะมีการบ้านให้กับเด็กๆเนาะ ไปฝึกอ่านนะคะลูกบทอาขยานแล้วเดี๋ยวนะเราจะมาพบกันในชั่วโมงหน้านะคะในวันจันทร์เราจะเป็น Google Meet ใช่ไหมคะลูกนะเราก็จะมา พบกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันจันทร์เป็น Google Meet นะซึ่งเราจะมาอ่านมาท่องบทร้อยกรองกันสดๆเลยเนาะและที่สำคัญนะคะในวัน ศุกร์ นี้เนาะในวันศุกร์ที่ 13คุณครูฝากการบ้านไว้2วิชาเนาะในภาษาไทยให้เด็กๆฝึกอ่านบทอาขยานเด็กเอ๋ยเด็กน้อยและใน Google Form นะคะจะเป็นการ เก็บคะแนนนะคะในเรื่องของ conversation นะเด็กๆอย่าลืมทำให้คุณครูนะคะลูก Google Form บทสนทนาภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆอย่าลืมวันนี้การบ้าน2วิชานะคะเดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่นะลูกเนาะ ในชั่วโมงหน้าอย่าลืมนะคะเด็กๆไปฝึกอ่านบทอาขยานมาเดี๋ยวดูซิว่าในชั่วโมงหน้าเด็กๆจะอ่าน นะได้ไพเราะแค่ไหนนะคะสวัสดีค่ะ